บา ลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยังเตชะสา ดวงธรรมรังกันตยังเมรา โสกาสันเกิดปัญญาวา
ครับ โอ้ดูคุณยายใจดีให้โชคให้ลาภผมนะครับโอ้สาธุคุณยายเลย
ร่ำรวยค่ะร่ำรวยค่ะร่ำรวยร่ำรวย
สาธุครับ
มีสองใบแบ่งให้ใบ
กราบ โอ้ถ้าเกิดนั่นนะ นี่คุณยายให้ผมนะครับสาธุครับคุณป้าจอดไปแล้วเดี๋ยวตามคุณป้าจอดไป นี่คุณแม่ อายุเก้าสิบหกปีครับ คุณป้านำมาถวายเหรอครับเนี่ย
จ้าเนี่ยบ้านเนี่ย
อ๋อทั้งหมดเลยใช่ไหมอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
เขาจะมายกให้อยู่ไปไหน
ครับเดี๋ยวผมยกช่วยครับคุณป้าของป้าจอดนำมาถวาย หลวงพ่อ เอาเท่าอายุใช่ไหมครับ
เกินโลนึงบวกโลนึง
กี่กิโลครับคุณป้าทั้งหมด
หกสิบหก
หกสิบหก
อันนี้บวกบวกกิโลนึงทั้งหมดมันหกสิบห้าใช่ไหมได้
ครับ อ๋อบวกเพิ่มไว้ด้วย
บวกกิโลนึง
เป็นหกสิบหก นี่ของป้าจอดครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มากราบนมัสการหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ ตอนนี้กำลังรอเปิดประตูครับ มาดูนะครับบรรยากาศวันนี้ ญาติโยมมาทำบุญที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ เยอะครับเยอะมากวันนี้รถหลายคันเลยจอดอยู่ นี่ครับก็รอมาจากหลายที่ครับมาจากต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นสระแก้วจากกรุงเทพ ก็มี นะครับแล้วก็ที่อยู่ใกล้เคียง นี่ครับรอ เข้ากราบนมัสการหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ นี่แผงลอตเตอรี่ครับ ใครมาก็เสี่ยงโชคกัน แล้วเรามาดูลอตเตอรี่ นี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้นะครับ สแกนซื้อได้เลยเนี่ยครับเนี่ย
จ้าสแกนได้
<laughs> สแกนซื้อได้เลย แม่ค้านี่อยู่นี่ตลอดนะครับเนี่ย
ค่ะเจ้าเดิม
เจ้าเดิมครับ
เจ้าเดิม
เจ้าเดิมอยู่นี่ตลอดเออเดี๋ยวนี้ช่างจิตไปไหน
ช่างจิตกลับบ้านค่ะ
กลับแล้วเหรอ
ยังยังไม่มาค่ะเพราะว่า
อ๋อยังไม่มา
ไม่ค่อยสบาย
อ๋อ ช่างจิตใส่กรอบพระนะครับ นะครับเดี๋ยวรอขึ้นไปบนศาลานะครับ รอประตูศาลาการประเรียนเปิดแล้วก็จะได้เข้ากราบนมัสการ หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลกันนะครับ อันนี้ก็นั่งรออยู่ ครับ
ให้โชคให้ลาภไป
โอ้ดูคุณยายใจดีให้โชคให้ลาภผมนะครับโอ้สาธุคุณยายเลย
ขอให้ร่ำรวยนะ อ่าร่ำรวยค่ะร่ำรวยค่ะร่ำรวยร่ำรวย
สาธุครับ
มีสองใบแบ่งให้ใบอ่า
กราบ โอ้ถ้าเกิดนั่นนะ
อ่า ค่ะค่ะค่ะ
นี่คุณยายให้ผมนะครับสาธุครับ ขอให้คุณยาย
อืมค่ะ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับถ้ามีบุญร่วมกันเราก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอให้ถูกนะ
อ่า ครับให้ถูกครับ
อืม
ได้บุญร่วมกันได้กลับมานี่แน่
แล้วก็เราก็ได้เจอกัน
ระวังจะ
ครับ
ให้มาค่ะมา
หาย
ครับนี่ครับ
แน่ค่ะ
พี่คนนี้ก็ต้องมานี่อีก
ครับครับ
ใช่ค่ะว่า
ได้บุญร่วมกัน
<laughs> นี่ครับ
ถูกใบเดียวกันไง
อยู่ที่
ใช่
วัดป่าอรุณธรรมนะครับ
เออวัดคล้ายๆกับที่ฉันไปสร้าง
หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลครับ
ป่าอรุณธรรม
ของเรา
วัดป่าอรุณธรรม
ธรรม
ครับ
ของเราอะไรทำว่าจำอักษร
ป่าอรุณธรรม
นะครับ
ไม่ได้
คุณแม่อายุ เก้าสิบหกปีนะครับ
อ้าว เลขเดียวกับหนูเหรอ
อันไหน
อ้าว
<laughs>
ขอ
อันนี้ก็
ก็อีฉันซื้อแล้วก็แบ่งให้แกไป
ชอบเลขเจ็ดเก้า ครับ
อ๋อหนูก็เดินมาทางหนูไม่รู้หรอก
หาซื้อไม่มี
หนูได้มาจาก
มาหาเจ็ดเก้าบ่ หรือว่าได้มาแล้ว
แล้วหนูได้มาจากที่อื่นเหรอ
หนูหนูหานี่แหละหนูได้จากจากที่อื่นค่ะ
อ๋อ อืม
ที่วัดนู่นนะเปล่า
หลวงปู่ศิลาครับ
นั่นก็นั่นแหละได้มาจากที่นั่นแหละ
ก็ไปเบ
แล้วแล้วหนูไปวัดหลวงปู่เวิร์นเมื่อวานหนูก็ได้ตัวเดิม
ไปวัดอะไรมา
อ่าเดียวกันปู่
อืม
วัดปู่ศิลาค่ะ
วน
แล้วหลวงปู่เวิร์นหนูได้ที่
ครับ
ที่เดียวกันที่เดียวกันหมดเลย
หลวงปู่เวิร์น
สายบุญมาเจอกัน
เจ็ดเก้า
นี่แล้วจะไปเจอวัดไหนอีกเนี่ย
ขอให้โชคดีนะครับนี่ครับ
ไป ตอนแรกจะไปหลวงพ่อหลวงพ่อศิริยานแต่ว่าท่านมาบวงสรวงอยู่วัด
อืม
พระอาจารย์ต้อมก็เลยไม่ได้ไป
นี่ก็มาคนละที่นะครับ
สายบุญสาย
สายบุญมารู้จักกันนะคุณแม่ อายุเก้าสิบหกปีมาจากกรุงเทพ
แม่ยังไม่ให้หนูแต่หนูให้แม่แข็งแรงนะจ๊ะ
นี่มาจากชลบุรี
อย่าเครียดนะ
ครับ ครับ อืม
โอ้ของมารู้ได้ยังไง
อย่าเครียด
หนูเนี่ยไหม
อย่าเครียดนี่เครียดได้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ปล่อยมันไป
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยมาเครียดใหม่
<laughs>
เออนะนี่ ทุกอย่างมันมีทางออกอย่าไปเครียด
อืม สาธุ
ไม่ดี
อืม
ชอบเครียด
ได้มามาดูถูกดูออกมากเลยตรงมากเลย
อ๋อ ดูดูดวงเป็นด้วย <laughs> คุณแม่ดู
อ่ะดูให้ลูกหน่อย
เออดูให้ลูกหน่อย
นั่งก่อนเลยฉันนั่ง
เออฉันนั่งก่อน <laughs> ก็ เห็นเห็นแล้วคุณแม่ทักเลยเหรอครับนี่ นี่เห็นแล้วจะดู
ไม่
ไม่ได้
เขาไม่ได้ดูเขาไม่ได้ดูแต่เขาทักยายเขาเห็นหน้าอยู่แย่
เออเขาเห็นเขาเห็นหน้า
หนูเครียดไหมมะ หนูเครียดไหม
ก็ดีมามากลับไปหลังจากนี้
ไม่รู้ จะพูดเองเนาะ
<laughs> เออ
หลังจากนี้กลับไปก็ดีแล้วมะ
อืม
ใจบุญดี
อันนี้ไม่ได้มาด้วยกันนะครับมารู้จักกันอยู่ที่นี่ครับ พอเห็นแล้วคุณแม่เขาก็ทักครับ ตอนนี้ประตูศาลา
ทำบุญในบ้านแหละให้ดี
การประเรียน วัดป่าอรุณธรรมก็เปิดแล้วนะครับ ญาติโยมที่มารอทำบุญเยอะนะครับวันนี้ดู
ๆเราทำยังไงก็ได้อย่างนั้น
ครับ
เราทำยังไงก็ได้อย่างนั้น
บรรยากาศอบอุ่นมากครับท่านผู้ชม นี่ครับตอนนี้ ญาติโยมก็กำลังจะขึ้นไปบนศาลาการประเรียนนะครับ โน่นคุณป้าจอดไปแล้วเดี๋ยวตามคุณป้าจอดไป นี่คุณแม่ อายุเก้าสิบหกปีครับ เดินตามคุณแม่ไปดีกว่า คุณแม่สมพงษ์เนาะ ใช่ไหมครับคุณแม่สมพงษ์
ใช่ค่ะสมพงษ์แต้มสมบูรณ์
คุณแม่สมพงษ์แต้มสมบูรณ์
ค่ะ
แข็งแรง เดินก๊อกก๊อก เดินเสียงเดินดังก๊อกก๊อกก๊อก
เกาะนะ
นะคุณแม่เดี๋ยวผมจับมือผมก็ได้ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวผมเอาขึ้น ครับ ครับ
วันนี้เรานุ่งกางเกงมาไม่ได้
<laughs> นุ่งกางเกงมา
ไม่เป็นไรหนูวิ่งกันไปใส่เสื้อดำ ใส่ไปเลย
ดูคุณแม่
ไม่ต้องไป
แม่เดี๋ยวดูหยิบเผื่อแม่ไปเลย
นี่ไงลูก
อืม
อ๋อได้แล้วเหรอคะ
เอาถือไป เอาเอาลงไปเหรอ
ขันหยาดน้ำ
แม่ไปแล้ว เอาไปแล้วเหรอ จ้าลูก
คุณป้านำมาถวายเหรอครับเนี่ย
จ้าเนี่ยของป้าเนี่ย
อ๋อทั้งหมดเลยใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้ด้วยใช่ไหมครับนี่
เขาจะมายกให้อยู่ไปไหน
ครับเดี๋ยวผมยกช่วยครับคุณป้า ดูด้านในนะครับเดี๋ยวยกของช่วยคุณป้าก่อนนะครับ นี่ครับของป้าจอดนำมาถวาย หลวงพ่อ อันนี้ถุงเล็ก
จ้ะห้าโล
อ๋อ
แล้วอันนี้หกโลเท่าอายุป้า
อ๋อ เอาเท่าอายุใช่ไหมครับ
เกินโลนึงบวกโลนึง
กี่กิโลครับคุณป้าทั้งหมด
หกสิบหก
หกสิบหก
อันนี้บวกบวกกิโลนึงทั้งหมดมันหกสิบห้าใช่ไหมไม่ได้
ครับ อ๋อบวกเพิ่มไว้ด้วย
บวกกิโลนึง
เป็นหกสิบหก นี่ของป้าจอดครับ นี่นะครับวันนี้